จากอโยคระชาดกในคัมภีร์ขุททกนิกายชาดก สัตว์ถือปฏิสนธิครั้งแรก อยู่ในครรภ์ตลอดคืนหนึ่ง ดำเนินไปไม่หวนกลับ เหมือนเมฆหมอกที่ตั้งขึ้นแล้วลอยผ่านไป นรชนทั้งหลาย ประกอบพร้อมด้วยกำลังพล สู้รบอยู่ในสงคราม จะไม่แก่ไม่ตายก็หาไม่ เพราะว่าสัตว์มีชีวิตนั้น ล้วนถูกชาติและชราเบียดเบียน เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม พระราชาผู้เป็นใหญ่แห่งแคว้น ทรงข่มขี่ราชาศัตรูผู้มีเสนาประกอบด้วยองค์สี่ มีรูปร่างน่าสะพรึงกลัวเอาชนะได้ แต่ไม่สามารถเอาชนะเสนาแห่งพญามัจจุราชได้เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม พระราชาบางพวกแวดล้อมด้วยกองทัพช้าง กองทัพม้ากองทัพรถ กองทัพพลเดินเท้า ย่อมพ้นจากเงื้อมือของปัจจามิตรได้ แต่ไม่อาจทรงพ้นจากพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม พระราชาทั้งหลายผู้ทรงกล้าหาญ ทรงหักค่ายทำลายนคร กำจัดมหาชนได้ ด้วยกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถ กองทัพพลเดินเท้า แต่ไม่อาจจะทรงหักรานพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่า จะประพฤติธรรม ช้างทั้งหลายที่กำลังตกมัน มีมันไหลเยิ้ม ย่อมย่ำยีบ้านเมืองเข่นฆ่าประชาชนได้ แต่ไม่อาจย่ำยีพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม นายขมังธนูทั้งหลายผู้มีฝีมือฝึกปรือดีแล้ว เป็นผู้กล้าหาญสามารถยิงไปได้ไกล แม่นยำไม่ผิดพลาด แต่ไม่อาจจะยิงพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม สะทั้งหลายย่อมเสื่อมสิ้นไป พื้นปฐพีพร้อมทั้งราวป่าก็หมดสิ้นไป ถึงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดกาลนานเข้า ก็เสื่อมสิ้นไป เพราะสังขารทั้งหลาย ย่อมแตกสลายไปตามกาลกำหนด เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม แท้จริงชีวิตของเหล่าสัตว์ทั้งปวงทั้งหญิงชายในโลกนี้ มีสภาพหวั่นไหวปั่นป่วน เหมือนแผ่นผ้าของนักเลง เหมือนต้นไม้ที่เกิดใกล้ฝั่งเพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม ทั้งคนหนุ่ม ทั้งคนแก่ทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งบัณฑะย่อมมีกายแตกทำลายไป เหมือนผลไม้หล่นจากต้นเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม ดวงจันทร์ซึ่งเป็นราชาแห่งดวงดาวเป็นฉันใด วัยนี้หาเป็นฉันนั้นไม่ เพราะส่วนใดล่วงไปแล้วส่วนนั้นเป็นอันล่วงไปแล้วในบัดนี้ อันหนึ่งคนแก่เฒ่าชราแล้วหามีความยินดีในกามคุณไม่ ความสุขจะมีแต่ที่ไหนเพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม ยักษ์ปีศาจหรือแม้เปรตทั้งหลายเหล่านั้น โกรธขึ้นมาแล้วย่อมเข้าสิงมนุษย์ทั้งหลายได้ แต่ไม่อาจเข้าสิงพญามัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม ยักษ์ปีศาจหรือแม้เปรตทั้งหลายเหล่านั้น โกรธขึ้นมาแล้วมนุษย์ทั้งหลายย่อมทำให้อดโทษได้ด้วยพลีกรรม แต่จะทำพญามัจจุราชให้อดโทษด้วยพลีกรรมหาได้ไม่ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม พระราชาทั้งหลายทรงทราบความผิดอย่างชัดแจ้งแล้วจึงทรงลงอาชญาผู้มีความผิด ผู้ประทุษร้ายและเบียดเบียนประชาชน แต่ไม่ทรงสามารถลงอาชญาพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม ชนทั้งหลายผู้กระทำความผิด ผู้ประทุษร้ายและผู้เบียดเบียนเหล่านั้น ย่อมได้เพื่อจะทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ แต่จะทำพญามัจจุราชให้อภัยโทษหาได้ไม่เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม ความเพ่งเล็งด้วยความหวังดีว่า ผู้นี้เป็นกษัตริย์ เป็นพราหมณ์ ผู้นี้เป็นคนมั่งคั่ง เป็นคนมีพลัง หรือเป็นคนมีเดช ไม่ได้มีแก่พญามัจจุราชเลย เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม สิงโตเสือโคร่ง และแม้เสือเหลืองทั้งหลาย ย่อมข่มขีกัดกินสัตว์ที่ดิ้นรนไปมาได้ แต่ไม่อาจจะกัดกินพญามัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม นักมายากลทั้งหลายเมื่อแสดงมายากล ท่ามกลางสนาม ย่อมลวงตาประชาชนให้หลงไหลได้เพียงนั้น แต่ไม่อาจลวงตาพญามัจจุราชได้เลย เหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม อสรพิษทั้งหลาย ตัวที่มีพิษร้ายกาจ โกรธขึ้นมาแล้ว ย่อมขบกัดมนุษย์ทั้งหลายให้ตายได้ แต่ไม่อาจขบกัดพญามัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม อสรพิษทั้งหลาย โกรธขึ้นมาแล้วย่อมขบกัดผู้ใด หมอเยียวยา ยังถอนพิษในร่างกายของผู้นั้นได้ แต่ถอนพิษอันร้ายกาจของพญามัจจุราชหาได้ไม่ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม นายแพทย์ธรรมมนตรีหนึ่ง นายแพทย์เวตดรุณหนึ่งนายแพทย์โภชะหนึ่ง กำจัดพิษพญานาคทั้งหลายได้ แต่นายแพทย์เหล่านั้นได้ยินว่าได้ตายไปแล้วเช่นกัน เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม วิทยาธรทั้งหลายเมื่อร่ายเวทชื่อโมคารมน ย่อมหายตัวไปได้ด้วยโอสถทั้งหลาย แต่จะร่ายเวทไม่ให้พญามัจจุราชเห็นหาได้ไม่ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้า จึงมีความคิดว่าจะประพฤติธรรม จากเตมิยชาดก คนหนุ่มควรประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ควรจะเป็นคนหนุ่ม เพราะว่าการบวชของคนหนุ่มท่านผู้แสวงหาคุณธรรมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นสรรเสริญ อาตมาภาพเห็นเด็กชายของท่านทั้งหลาย ผู้เรียกมารดาบิดาซึ่งเป็นบุตรที่รัก อันได้มาด้วยยากยิ่งนัก ยังไม่ทันถึงแก่ ก็ตายเสียแล้ว อาตมาภาพเห็นเด็กหญิงของท่านทั้งหลาย ซึ่งสวยสดงดงามน่าดูน่าชม มีอันสิ้นไปแห่งชีวิตเหมือนหน่อไม้ไผ่ที่ถูกถอนฉะนั้น จริงอยู่จะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม แม้จะยังหนุ่มสาวก็ตายได้ เพราะเหตุนั้นใครเล่าจะพึงวางใจในชีวิตนั้นว่าเรายังเป็นหนุ่มสาว อายุของคนเป็นของน้อยนักเพราะวันคืนล่วงไปล่วงไป เปรียบเหมือนอายุของฝูงปลาในน้ำน้อย ความเป็นหนุ่มสาวในวัยนั้น จักทำอะไรได้ สัตว์โลกถูกครอบงำและถูกห้อมล้อมอยู่เป็นนิจ เมื่อด้ายที่เขากำลังทอ ช่างหูกทอไปได้เท่าใด ส่วนที่จะต้องทอ ก็ยังเหลืออยู่น้อยเท่านั้นแม้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น แม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมไม่ไหลไปสู่ที่สูงฉันใด อายุของมนุษย์ทั้งหลายย่อมไม่กลับมาสู่ความเป็นเด็กอีกฉันนั้น แม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมพัดพาเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้หักโค่นไปได้ฉันใด สัตว์ทั้งปวงย่อมถูกชราและมรณะพัดพาไปฉันนั้น มหาบพิตรจะให้อาตมาภาพเสื่อมไปเพราะทรัพย์ทำไม บุคคลจักตายเพราะภรรยาทำไม ประโยชน์อะไรด้วยกับความเป็นหนุ่มสาว ซึ่งต้องแก่ทำไมจะต้องให้ชราครอบงำในโลกสันนิวาตอันมีชราและมรณะเป็นธรรมดานั้น จักเพลิดเพลินไปทำไม จะเล่นหัวไปทำไม จะยินดีไปทำไม จะมีประโยชน์อะไรด้วยการแสวงหาทรัพย์ จะมีประโยชน์อะไร ด้วยลูกและเมียแก่อาตมาภาพ ผลไม้ที่สุกแล้วย่อมมีภัยจากการหล่นเป็นนิจฉันใด สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วย่อมมีภัยจากความตายเป็นนิจฉันนั้น คนเป็นอันมากได้พบกันในเวลาเช้า พอเวลาเย็นก็ไม่เห็นกัน คนเป็นอันมากได้พบกันในเวลาเย็น พอถึงเวลาเช้าก็ไม่ได้เห็นกัน ควรรีบทำความเพียรเสียแต่ในวันนี้ทีเดียว ใครเล่าจะพึงรู้ความตายว่าจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ไม่มีเลย จบ เนื้อความในเตมิยชาดกต่อไปเป็นนานาทัศนะเกี่ยวกับความตาย ความตายไม่น่ากลัว ความกลัวตายต่างหากที่น่ากลัว ความตายเป็นทั้งมิตรและศัตรู แล้วแต่ทัศนะของคุณ คลีโอพัตราเมื่อตายแล้วก็ไม่ได้ต่างจากหญิงสาวทั่วไป ความตายเป็นทุกข์แค่ขณะเดียว แต่การดำรงอยู่เป็นทุกข์ทั้งชีวิต ไม้ท่อนหนึ่งและไม้อีกท่อนหนึ่ง อาจประสบพบกันในมหาสมุทร แล้วพรากจากกันฉันใด การพบปะกันแห่งผู้มาเกิดก็ฉันนั้น กายนี้ร่อยหรอลงไปทุกขณะเหมือนหม้อดินดิบลอยอยู่ในน้ำละลายไปทุกขณะ นรชนกระทำพวกพ้องให้เป็นที่รักไว้ในมนัสมากเพียงใด ก็เท่ากับปลูกหนามคือความโศกไว้ในหทัยมากเพียงนั้น การอยู่ร่วมกันจนถึงที่สุดนี้ แม้แต่ร่างกายของตนเองส่วนหนึ่งก็ยังไม่มีใครได้เลย นับประสาอะไรกับสิ่งอื่นซึ่งอยู่นอกกาย เมื่อมาระลึกแล้วระลึกเล่า ถึงมฤตยูผู้มีอาชญาร้าย ความพยายามทั้งสิ้นของชนแม้เป็นปราชญ์ก็หย่อนลง เปรียบเหมือนเชือกหนังถูกน้ำฝนรดฉะนั้น จบบริบูรณ์ความตายใช่น่ากลัวอย่างที่คิด ยะถาปิเสลาวิปุลานาพังอาหัจจปปตา สมันตาอนุปาริยายุงนิโปเทนตาจตุทิสา ภูเขาทั้งหลายแล้วด้วยหินอันไพบูลย์สูงโจดฟ้า กลิ้งบทสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศแม้ฉันใด เอวังชราจมัจจุจาทิวัตันติปานิโน ความแก่และความตายย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายแม้ฉันนั้น คติเยพรามเนเวเส เป็นกษัตริย์ก็ตามเป็นพราหมณ์ก็ตามเป็นพลเมืองก็ตาม สุทเทจันดาลปุกุเส เป็นไพร่ก็ตามเป็นครึ่งชาติก็ตามเป็นกุลีเทอยากเยื่อก็ตาม นากินจิปริวัติเชติ มิได้เว้นสิ่งอะไรอะไรไว้ สัพพเมวาภิมัตติ ยอมครอบงำสัตว์ทั้งปวงทีเดียว นาตัทหาทีนางภูมิ ภูมิแห่งช้างทั้งหลายย่อมไม่มีในชราและมรณานั้น นรธานังนปฏิยา ภูมิแห่งรถทั้งหลายแห่งพลเดินเท้าย่อมไม่มี นาจาปิมันตยุเทนะสกาเชตุงทเนนวา อันหนึ่งอันใครๆไม่อาจเพื่อจะชนะ ชราและมรณะนั้นด้วยการสู้รบด้วยเวทมนต์หรือด้วยทรัพย์ ตัสมาหิปันดิโตโปโซ เหตุนั้นแลบุรุษผู้เป็นบัณฑิต สัมปัสสังอัตถมัตโน เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พุทเทธัมเมจะสังเคจะทีโรสัทธังนิเวสเย ผู้มีปัญญาควรจะปลูกความเชื่อในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ โยธรรมจารีกายเยนะ ผู้ใดประพฤติธรรมด้วยกาย วาจายาอุทเจตสา ด้วยวาจาหรือด้วยใจ อิเทวนังปะสังสันติ บัณฑิตทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญนรชนนั้นในโลกนี้ เปจสะเคปโมทติ นรชนนั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ดังนี้แล พุทธาโภคาพตาภัจจา โภคะทั้งหลายเราได้บริโภคแล้ว บุคคลทั้งหลายที่ควรเลี้ยงเราได้เลี้ยงแล้ววิทินาอาปทาสุเม อันตรายทั้งหลายเราได้ข้ามพ้นไปแล้วอุทคาทักขินาทินา ทักษิณาที่เจริญผล เราได้ให้แล้วอโทปัญจพลีกตา อันหนึ่งพรีห้า เราได้ทำแล้ว อุปัฏฐิตาศีลวันโตสัญญตาพรหมจาริโน ท่านผู้มีศีลสำรวมระวังประพฤติพรหมจรรย์เราได้บำรุงแล้ว ยะถาทังโภคมิเชยยบัณฑิโตครมาวสัง บัณฑิตผู้อยู่ครองเรือนปรารถนาโภคะเพื่อประโยชน์อันใด โสเมอัตโทอนุปัตโตกตังอนันุตาปิยัง ประโยชน์นั้นเราได้บรรลุแล้ว กรรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนในภายหลังเราได้ทำแล้ว เอตังอนุสรังมัจโจอริยธรรมเมธิโตนโร นรชนผู้จะต้องตายเมื่อตามระลึกถึงคุณข้อนี้อยู่ พึงเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรม อิเทวนังปะสังสันติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญนรชนนั้นในโลกนี้ เปจาสาเคปโมทติ ติ นรชนนั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ดังนี้แล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น อิจิตังปฏิตังตุมหัง ก็อิทธผลทั้งหลายที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มานิโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย